สวัสดีค่ะกิจกรรมสวดมนตว์ความเพียรพระปิตาย,ยอดเศรษฐีราวหลวงปู่ทวดป้อมสุมาลี059ครั 59, ้งที่98วันที่15คกุมภาพันธ์6 9 6 9ค่ะ นี้เป็นครั้งที่98ตรงกับวันที่15กุมภาพันธ์2 5 6พรเข้าพเจ้านางสุมาลีมิ่งขวัญขอเป็่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจา้าองคหลวงปู่สมเร็จรลุงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจา้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และ เทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบรรดาให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนมลต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวารสุอัตราคะชันตูเทวตาสาัทธรรมมุนิราชสาสุนันตูสักขโมฆะทังสักเคกาเมจารปเปคิริสิคาราตะเตจันตลิเควิมาเนทีเประเทจักาเมตรุวนา,าหเนเคหวัตุมหีเคเตภุมมาจายันตูเทวาชาลาทลวิสมยักขาันทภนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราวาจานาังสาทโวเมสุนันตู ธรรมะสวนากาโลอยมพระทันตาธรรมะสวนากาโลอยมพระทันตาธรรมะสวนากาโลอยมพระทันตาบทส่วนนมัการสิทธิคาถานโมตัสสะพระคัวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะพระคัวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะพระคัวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธสะ บทสวดสัจจกิร so ิยาคาถานาถิเมสารนังอัญยังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมโหตุสปทานาถิเมสรนังอ so so ัญยางธรรมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมโหตุสปทานาถิเมสารนังอัญยังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมโหตุสปทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาธิกาคาถา มหาการุนิโกนาโถอัฏฐายาสัพพานินางปูเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตูสัพพุปถวามหาการุนิโกนาโถหิตายาสัพพานินางปูเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตูสัพพุปถวามหาการุนิโกนาโถสุขายาสัพพานินางปูเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะ สัราจารเจนะมาโหนตุสัพูปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัเมสุตังเอกังสมยังพระควาสเกสูวิหารติกปีละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขูสังเคนสัตทิงปัญจมาเตหีพิขูสเตหีสัพเพเหวาอรหันเตหีทัศหีจโลกัทาตูหีเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหุนตีพระควันตังทัศนายาพิขูสังคันจะอัตโคจะตุนนางสุทาวาสกายิกานางเทวานางเอตาทโหสียังโขพระควาสเกสูวิหารติ กปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพี่ขุสังเคณัสติปัจมาเตหีพี่ขูสเตหีสัพเพเหว่าอรหันเตหีทัศหีจะโลกธาตูหีเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหุนตีพระขวันตังทัศนายาพี่ขู่สังคัญจายันโนนะมายมปีเยนะพระขวาเตนุปสังกเมยามาอุปสังกมิตาวาพระขวัตโตสติเกปเจกคาถาภาเสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยยาถาปีนามาพระวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหัง ภาษาเลยย่าภาษาที่ดังวาพาหังสัม,มินเชยย่าเอวาเมวาสุทาวาเซสู เทเวสูอันตระหิตาพระขวโตปุรโตปาตุระหังสูอัตโกตาเทวตาพระควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัดถังสูเอกมันตังทิตาโกเอกาเทวตาพระขวัโตสันติเกยีมังคาทังอาาสิมหาสมยโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมมหาอีมังธรรมัสมยังทักิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัตโกอปราเทวตาพระขวัโตสันติเกยีมังคาทังอาาสิตตระพิกโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุ ชกระมกังสูสารถีวะเนตานิฆาเหตวาอินทริยานิรักขันติปันธิตาติ อัตโกอปปราเทวตาพระควโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสีเชตวาคีลังเชตวาปรีคังอินทักขีลังโอหัดจะมาเมชาเตจารันติสุทาวิมาราจักูมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโกอปปราเทวตาพระควโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสีเยเกจีพุททางสารนังขตาเสนาเตขมีสันติอปายาูมิงปะหายะมันุสังมเทหังเทวกายังปริโุเรสันติติอาตโกพระควาภพิภูอามันเตสีเยภูเยนาพิขเว ทศส,สูโลกธาตูสุเทวตาสันนิปฏิตาหุ่นตีพักตถาคตังอัทฐสนาญาพิขูสังคันจะ เยปิเตพิกเวอเหสูงอติตมัมธานางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระวันตานางเอตาปรมาเยวาเทวตาสันนิปฏิตาอเหสูงเสยยะถาปีมายหังเอตระหิเยปิเตพิกเวพระวิสันติอนาคตมรรมานางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระควันตานางเอตาปรมาเยวาเทวตาสันนิปฏิตาพระวิสันติเสยยะถาปีมายหังเอตระหิอาจิกิามิพิกเวเทวกายานางนามานิกิตยิามิพิกเวเทวกายา นางนามานิเทธิสามีพิกเวเทวกายานางนามานิตังสุนาถาสาทุกังมนาศิกรโรถาภาสิสามีติเอวังพันเตติโขเตพิขูพระวาโตปัจจโสสูงพระควาเอตาทโวจาสิโลกัมนุ์กสามียัถาภูมิมาแต่ทสศิตาเยศิตากิริขพลังปะหิตาตาสมาหิตาปุถุสาสีหาวัสลีนาโลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตมะนัสา ุทาวิปัสสนนัมนาวิลาพิยโยปัญจสเตยตวะวเนกาเปรละวัฒเวตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสะเสนละเตเทวกายาภิกกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตเจอาตาปามกรรงสุตวาพุทธศาสาสนาเตสัมปาตุระหูยานังอมนุสานัทสนาปเปเกสตามักทักขุงสหัสสังอาถาสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานัมทักสงปเเกนจตมักทักขุงทิสาสภาปุตตาอหงตันจัสภัภอภิญญาญาววากิตวานาจัก มาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนลเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิกโวเตเยโวหังขิตตยิสามิกิลาเฮนุปุพะโสสัทธาสหัสสาวยาขาภูมากาปิละวตะวาอิทิมันโตชุติมันโตวณวันโตยิสัสสีโนโมทมมนาพิกามุงพิกูนางสมปติว่านางจัศหาสาเฮมะวตายขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวณวันโตยิสัสสีโน โมทามนาพิกามุงพิกูนางสมติีว่านางสาตาคีลาติสหัสายขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันหน้าวันโตยสสิีโนโมทามนาพิกามุงพิกูนางสมติีว่านางอิเจเตโสลัสสาหัสายะขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศสินโนโมทามนาพิกามุงพิกูนางสมติีว่านางเวสามิตาปัญจสตายขานานตะวันนิโนอิีิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสินโนโมทามนาพิกามุงพิกูนางสมติีว่านาง กุมพี่โรราชักขิโกเวปุลรักษานิเวสนางพิยโยนางสตตาสหัส,สังยะขานางปยิรูปาสติกุมพี่โรราชักขิโกโสปาคาสมิติงว่านางปุริมันจาที่สังราชา ถ้ตาต่รัชทศปัสสาสติคันธทาพานางอธิปติมหาราชายุสัสสีโสปุตตาปีตัสสาพรโอยทานามามหาพลายที่มันโตชติมันโตวันหน้าวันโตยุตาาสัสสีโนโมท่ามานาพิกามงพิกูนางเสมาติงว่านางทักขีนันจาที่สังราชาวิรุฬหโหต่าปัสสาสติคุมพันธานานงอธิปติมหาราชายุสัสสีโสปุตตาปีตัสสาพระโอยทานามาม,ามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศสิโนโมทามนาพิกามงพิกูนางสมบติงว่านางปัชชิมันจาที่สังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายศสิโสบุตตาปิตัสสาภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศสิโนโมทามนาพิกามงพิกูนางสมบติงว่านางอุตรัญจาที่สังราชากุเวโรตัสปัสสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายศสิโสบุตตาปิตัสสาผ้าโวอินทนามามหาภลา ที่มันโตชติมันโตวันนาวันโตยศสัสีโนโมทามานาพิกามงพี่ขูนังสมิติงว่านังปุริมาทิสังทตารโถทักกิเนนาวิรุฬหะโกปัจจิเมนาวิรูปะโกกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโลทิสาทัตันละมานาอัตังสุวเนกาปีละวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอกูวันจนิกาสถามายากุเทนทูเวเกนทูวิภูจะวิภูโตสหจันทนโนกามาเสโตจากกินุมันทูนิมันทูจปนาโทโอปมันโยจา เทวสุโตจะมาตริจิตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาเชโนสโพ ากูปัญจสิโคเจวะติมพรูสุริยะวจสาเอเตจันเยจลาชาโนคันทพาสหราชุพี่โมทามนาพิกามงพี่ขูนางสมบติงว่านางอัฐาคูนาภาษานาคาเวสาราสหัตจักกากัมพรรัศตาลาอาคูปายาคาสหายาติพิยาโมนาทตารถาจะอาคูนาคาเยสสิโนเอลาวันโนมหานาโกโสภาคาสมติงว่านางเยนาคาราเชสหัสาหรันติทิปาติชาปักขวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวะนามชาปตาจิตลาสุป ปนาอิติเตสนามังอภยันตธานาคราชานมาสีสุปันนโตเขมมะมกาสีพุทโธสันนหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสารณามะกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุตังอจุราสีตาพาตโรวาสวัสเตติที่มันโตยสัตสีโนกาลกัญชามหาพิสมาอจุราธานเวคักษาเวปจิตติสุจิตติจารหาราโทนโมจีสหสตันจารพุทิปุตตานังสัพเพเวโรจนามะกาสันนหิตวาพระลิงเสนางลาหูพระ ต้มปาข้าโมงสมโยคานี่พัดทานเตพี่ขูนางสมมติงว่านาง โกจเทวาปัทวีจเตโชวาโยตธาขมงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจายสัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสินโนทเสเตทัศทาก g า ي สเพนานตะวันนิโนอิติมันโตชติมันโตวนวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามงพิกูนางสมมติงวานังเวนตูจเทวาสาลีจอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปณนิสาเทวาจันทามาคูปุรกิตาสุริยาสูปณนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักกัตตานิปุรกิ ตว่าอากูมันทวลาหกาวาสูนังวาโสเสโศสกโกปาฆาปุรินทัตโตทัเสเตทัตสะากายาสเปนานัตตะวันนิโนยที่มันโตชติมันโตวนาวันโตยิสัตสีโนโมทมานาพิกามุงพิกูนางสมติงว่านางอัฐาภูสาภูเทวาชลามคิสิขาลิวาอริตกาจะโรชาจะอุมาปุภานิพาสีโนวัลุนาสหธรรมมาจ่อจุตาจะอเนชกาสุเลยยารุจิลาอากูอากูวาสวนีสีโนทัเสเตทัตสะตากายาสเพนานัต ตะวันนิโนยที่มันโตชิติมันโตวันวันโตอิสัสีโนมโมทามานาพี่กามุงพี่ขูนังสมิติงขวนัง สมานามหาสมานามนุษสามานุสุตตมาขิธาปทูสิกาอากูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจโลหิตววสิโนปาราคามหาปาราคาอากูเทวาเยสสิโนทัตเสตทัศตากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชติมันโตนวันโตสยศสิโนมทมมนาพิกามุงพิกูนางสัมปติงวานังสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวข้นาสาสหโดธาตกายหาปาโมขาอกูเทวาวิจักขนาสัทธามตาหารัคชามิ สกาจายสัสีโนฐานะยังอาคาปัจจุโนโยทิสาอภิวัสติทัเสเตทัศธากายาสเพนานัตตะวันนิโนยที่มันโตชิติมันโตวันหนาวันโตยัสีโนโมทามานาพิกามุงพิกขูนางสมบติงว่านางเขมิยาตุสิตายามากัตกาจายสัตสีโนสัมพิตกาลามาเสถฐาโจตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอาถาคูปะระนิมิตาทัศเตเตทัศธากายาสเพนานัตตะวันนิโนยที่มันโตชิติมันโตวันหนาวันโตยัสีโนโมทามานาพิกามุง พี่ครูนางสมพัติงวนาง สเถเตเทวานิกายาสเพนานตะวันนิโนนามันว่าเยนะอาคันฉุงเยจันเยสาธิสาสหะปุตตชาติมักขีลังโอคตินัมนาสวังทักเขโมฆาตตรังนาคังจันทางวสิตาติตังสุพามาปรมัตโตจาปุตตาอิทิมาโตสหะสันนังกุมารโอติโสจ่าโสปาคาสัมิติงว่านางสหะสุพามะโลกานางมหาพามาพิติจติอุบาปโนชุติมันโตพิสมากายโยยศัสิโสทัดเสตถาอิสราอาคูปเจกาวัสวัตติโนเตสัญจามัชโตอาคาหาลิโต ริวาลิโตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสภัมมะเกมาราเสนาอภิการมิปัสสากันนหะสมันที่ยังเอถากันนะหัตถาพันทถาราเกนะปันธามัตุโบสมันตาปริวาเรถามาโวมุจิตตโกจีนังอิติตาถามหาเสโนกันนะหะเสนางอเปสยีปานินาตระมาหจจัสรังกตวานะเพระวังยะถาบาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโก ตถาโสปจุทาวติสังขุโธอัศยังวเสตันจะสพังอภิญญายาววะขิตวานาจักุมาตโตอามันตยิสัทาสาวกเกคสาเสนละเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาถานภิกขโวเตจะอาตาปามะกัลุงสุตวาพุทธศาสาสนางวีตราเกคหีปากามงเนสังโลมมปีอินเชยุงสัพเพวิชิตตสังคามาพยาตีตายิสัสสีโนโมทันติสหภูเตหสาวกาเตชเนสุตาตี บทสวดจุลราชัยาปรกรนโมเมพุทธาเตชะสารตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวานารายาปรเมสุราสิทธิพัมาจะอินทาจะตุโลกาคัมภีรักกาสมุทาปูตุงคังคาจะสพามาชัยยะประสิทธิพระวันตุเตชัยยะชัยยะทลนีทลนีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยยะชัยยะข้ากลและตนและนิสัยนิไรใสเหลกเสนาเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมพีและโสมพีนาเกนทนาคีปีสาจะปูตากาลีชัยยะ ชายาทุนนิมิตาโลกีชายาชายาสิงคีสุธาทานมุขชาชายาชายาวรุณนมุขสาตาชายาชายาจำปาทินาฆะคุรักันโถกชายาชายาฆะชกลนตุรงสุกราผู้ชงสีหาพยาฆาตีปาชายาชายาวรุณนมุขสา กายตาชีตาชีตาเสนารีปู่นาศุธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะทรลณีตะเลสตาสุชัยยาชัยยะชัยยะทรณีสารตินสตาชัยยะชัยยะมังกราชรัญญาภะวเกชัยยะชัยยะรุนยะเกชัยยะชัยยะรักษเสสุรภูุชเตชา ชัยยะชัยยะพัมเมนทัศนาชัยยะชัยยะราชาธิราชศาสชัยชัยยะชัยยะปัวิงสพังชัยยะชัยยะอรหันตาปเจกับพุทธสาวังชัยชัยยะชัยยะมหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโกวิรุลังหาโกวิรุปโกจันทิมารวิอินโทจจเวนเตโยจะกุเวโรวัลโนปิจอคิวาโยจะปาจุนโหกุมารโรทตารตโกอัตฐารสามหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทะโยอิสินโนสาวกกาสัพพาชัยยะราม โมพวันตุเตชยยะธรรมโมจะสังโคจะทัสะปาโรจะชยยะกังเอเตนะชยยะเตเชนะชยยะโสถีพวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยยะมังคารังชโยปีพุทธศาศลิมตัวยังมาราสัจปาปีมตัวปราชโยโกสะยามโพธิมันเตปโมทิตาชยยะตถาภมัคคนาไมเหสีโนชโยปีพุทธศาศลิมตัวยังมาราสัจปาปีมตัวปราชโยโกสะยามโพธิมันเตปโมทิตาชยยะตถาอินทคนาไมเหสีโนช โยปีพุทธศาสิลิมตัวยังมาราสัจปาปีมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตาเทวคณาไมเฮสีโนชโยปีพุทธศาสิลิมตัวยังมาราสัจปาปีมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตาสุปันนคณาไมเฮสีโนชโยปีพุทธศาสิลิมตัวยังมาราสัจปาปีมตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตานาคคณาไมเฮสีโน ชัยโยปีพุทธศาสิริมัตโตยังมาราสาจาปาปิมัโตปราชโยโอโคสยามโพทิมันเทประโมทิตาชยยะตถาพามัคคณา สัพพมัคคณามหิสีโนชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัทโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัสูชยามังคะเลอปราชิตตปันลังเกสีเสปทาวิปโขเคเรอภิเสเกสัพพุทานังอาคัปปตโตปโมทติสุนักขัดตังสุมงคลังสุปะพาตังสุหุติตังสุขโนสมุหุโตจะสุูยิตังครามจาริสุปะทักินางกายกรรมมังวาจากรรมมังปะทักินางปะทักินังมโนกรรมมังปณิทีเตปะทักินาปะทักินา นิกตวานารพันตเทพอัทกิเนเตอัฐาลธาสุกิตาวิรุฬหะพุทธศาเสนอโลกาสุกิตาโหตาสหสัพเพหิยาติพิสุรันตุโคนตเยเทวะอัศิงฐานิอธิกตาตีคายุกาสตาหตูสุกิตาหนตูสัพพทาลักขันตูสัพพัตตานังรักขันตูชินา ศาสนายากาจีปัตนาเตสังสเพปุเรนตูมโนรถายุตตะกาเลปวัสสันตูวัสสังวสหะรากาโลคาจุปัตวาเตสังนิวาเรนตูจะสัปทากายาสุขังจิตตาสุขังอรหันตุยะถาอรหันต์บทสวดธรรมะนิยามสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังพระควาสักษาวัฏถียังวิหารติเชตวเนนาคาปิน กสาอารามีตตตะโขพระขวารพิขูวามันเตสีพิขโวพระทันเตติเตพิขูพระวาตโตปัจจโสสุงพระควาเอตตาขวัวใอุปาทาวาพิขเวตถาคตานางอนุปาทาวาตถาคตานางทิตาวสาตาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขารานิจาติตังตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตตวาอภิสเมตวาอาจิกติเตเสติปัญญเปติปัจเปติวิวัลติวิปัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขารานิจาติอุปา ทาวาวพีขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสา,าตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุขาติ